Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักของชาวราศีกันย์ประจำปักแรกเมษายนนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมเนาะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาดูสถานการณ์คนโสดก่อนเลยดีกว่าค่ะ คนโสดของชาวราศีกันย์ประจำปักแรกเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สิบเหรียญ สิบดาบ เด็กถือดาบค่ะ สี่ดาบ อืม สถานการณ์ของชาวราศีกันย์เนาะ ประจำปักแรกเมษายนนี้ มีแต่เรื่องเครียดๆเลยนะคะสำหรับคนโสด ถามว่ามีความสุขไหม มันก็มีบ้างในระดับหนึ่ง แต่ความสุขที่เราแสดงออกมาเนี่ย เราใช้ความสุขที่มันมาปกปิดกับความรู้สึกข้างในใจนะ หลายๆคนอาจจะยังมีปัญหาอะไรเก่าๆค้างคาอยู่นะคะ ที่ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขในเรื่องราวต่างๆได้ เรื่องราวเก่าๆได้อะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักเก่า ความรู้สึกเก่าๆที่เรามีอยู่นะคะ ถามว่ามีความสุขไหม ก็มีความสุขในระดับหนึ่ง มีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาแต่ไฮมองดูว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าถูกใจเขามากสักเท่าไหร่ เรายังมีสเปคอยู่ในใจค่อนข้างที่จะ มันไม่ได้เรียกว่าสเปคที่สูง แต่มันมีสเปคอยู่ในใจเราอยู่แล้วอะอืม แต่คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มันยังไม่ค่อยที่จะถูกใจเราสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้คุณเองอาจจะยังรู้สึกว่าอารมณ์มันค่อนข้างอ่อนไหวนิดนึงเนาะ สำหรับคนโสดทั้งหลาย เป็นอารมณ์ที่มันบวกกับอะไรหลายๆอย่างนะ บวกกับความรู้สึกเก่าๆ บวกกับความรู้สึกกลัว บวกบวกกับความรู้สึกใหม่ๆที่มันกำลังจะเข้ามานะคะ สำหรับคนโสดช่วงนี้คนที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจคุณ เหมือนคุณกำลังมีอะไรอยู่ในใจอยู่บางอย่าง ที่ยังไม่กล้าที่จะบอกตัวเอง แล้วก็ยังไม่กล้าที่จะบอกเขาไปตรงๆ เหมือนจะรู้สึกดีก็ไม่ใช่ เหมือนจะไม่รู้สึกดีก็ไม่ใช่ มีความสุขแต่ยังไม่ยังมีอะไรอยู่ในใจเราอยู่ และก็ยังไม่เปิดรับใครเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่เนาะ เป็นอารมณ์แบบ อารมณ์งงๆกับความรู้สึกตัวเองอยู่นะคะ ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะเนาะ ลองค่อยๆปล่อยความรู้สึกไปนะคะ มองดูแล้วคุณไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องของความรู้สึก ความรักว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตมากสักเท่าไหร่อะเนาะ ดูเหมือนกับชีวิตนี้ยังต้องเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง มันเหมือนกับว่าการมีความรักแล้วมันมีแต่เรื่องวุ่นวายอะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงนี้สำหรับใครหลายๆคนก็คิดประมาณนี้เนาะ อืม มาดูสถานการณ์ของคนมีคู่กันบ้างดีกว่าค่ะ คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สามไม้เท้า Strength ราชาถือดาบนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ยจะต้องมาจัดการทุกอย่างทุกสิ่งในเรื่องของปัญหาครอบครัวเอ่ย ปัญหาคนรักเอ่ย เหมือนกับคุณจะต้องมีการตามเขามากขึ้น แล้วหลายๆครั้งในเวลาที่คุณตาม ในเวลาที่คุณพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งชาวราศีกันย์รู้สึกว่าอาจจะ เขาเรียกว่ายังไงดี แกล้งโง่เพื่อให้อีกคนนึงได้รู้ตัวอะไรประมาณนี้เนาะ ดูเหมือนคุณค่อนข้างที่จะยอมรับความรู้สึกในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะนะคะ คุณยอมที่จะเข้าใจ คุณยอมคู่รักค่อนข้างเยอะนะ ในเรื่องของการพูดคุยอะไรกันก็ตาม เหมือนกับคุณมีอะไรอยู่ในใจบางอย่าง แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะคุยกับคนรักของคุณมากสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นในเรื่องของการแคร์ความรู้สึกเขา อาจจะเป็นในเรื่องของการที่อย่างถ้าใครนะคะ ชาวราศีกันย์มีคู่ที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณก็ยอมเขาซะมากกว่านะ อะไรยอมได้คุณก็อยากจะ ยอมเขาเหมือนกับไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงเขามากสักเท่าไหร่อะเนาะ คอยจัดการปัญหาความรู้สึกตัวเอง คอยใช้เหตุผลของตัวเอง บางครั้งเราอยากจะใช้อารมณ์บ้างแหละ มันมีบ้างแหละ ความง้อความงอนกัน ความไม่ถูกใจ แต่อาจจะเป็นด้วยหลายๆเหตุผลที่คุณไม่สามารถที่จะทำอาการแบบนี้ออกไปได้นะคะ มันเลยจำใจจำจำใจความรู้สึกตัวเองที่จะต้องยอม ยอมคู่รัก ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเป็นด้วยเหตุการณ์ภาวะสังคมต่างๆที่มันคอยกดดันในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของภาระหนี้สินที่อีกคนนึงเป็นหัวหน้าครอบครัว อีกคนนึงเป็นหลักในการหารายได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ถูกใจในช่วงนี้ คุณเองก็ได้แค่ยอมเนาะ สำหรับคนที่มีคู่รักนะคะ ทำได้แค่ยอมแล้วก็จัดการความรู้สึกตัวเอง ช่วงนี้พยายามนิดนึงนะ พยายามใช้เหตุผลให้อยู่เหนืออารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะคะ เออ ช่วงนี้ไฮก็มองดูแล้วแหละว่าคุณค่อนข้างที่จะเข้าใจกับปัญหาหลายๆอย่างที่คุณกำลังเจอในเรื่องของความรัก นะคะ ถึงในเรื่องบางเรื่องบางราวเราจะคุยเราจะพูดกันไม่ได้นะ แต่สิ่งที่คุณทำได้คือจัดแจงความรู้สึกตัวเอง อะไรยอมได้เหมือนกับคุณช่วงนี้อาจจะต้องยอมมากเป็นพิเศษนิดนึงนะ ชาวราศีกันย์ทั้งหลาย อืม อะไรยอมได้ช่วงนี้เราอาจจะต้องยอมยอมกันไปก่อนละกันนะคะ มาดูความรักของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง The Empress เก้าเหรียญ ราชินีถือดาบ The Lover ความรักครั้งนี้ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไฮมองดูว่ามันกำลังจะถึงจุดที่จะต้องรู้ว่าจะชัดเจน หรือจะไม่ชัดเจน จะเอายังไงต่อไปกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณเองอาจจะมีแผนการแล้วแหละว่าจะยื่นคำขาดให้กับเขาเลยว่าที่เราคุยกันอยู่เนี่ยเราคุยกันในสถานะอะไร เราคุยกันในแบบไหน คุยกันปรึกษากันในเรื่องที่มันจะสามารถไปต่อได้ไหม หรือเรามีสิทธิ์ได้แค่คุยกันแบบนี้เนาะ คุณเองก็เริ่มคิดๆแล้วนะคะว่าเพราะว่าตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะโดนเอาเปรียบ อืม เหมือนกับความรู้สึกคุณเองรู้สึกเหมือนโดนเอาเปรียบมาตลอดเหมือนคนคนนี้คุยกับคุณแล้วก็ยังไม่ชัดเจน ยังไม่รู้ว่าคุยกันในฐานะอะไร ยังไม่รู้ว่าที่เราคุยเนี่ยเราคุยแค่ให้ความรู้สึกดีๆกับเขา เห็นอกเห็นใจเขา หรือว่าเป็นการคุยที่แบบปลอบใจเขาไปวันๆอะไรแบบนี้ คุณรู้สึกเหมือนคุณค่อนข้างที่จะเสียสละในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะ คอยตาม คอยรู้สึกดี คอยทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเลยรู้สึกว่าคุณอดทนมามากพอสมควรแล้วเราเริ่มจะมั่นใจแล้วว่าจะทำยังไงต่อไป เพราะว่าในสถานะที่เราคุยแบบนี้มันก็ไม่รู้ว่าคุยกันไปแบบนี้เพื่ออะไร ตัวคุณเองช่วงนี้ไฮมองดูว่าอาจจะมีการยื่นคำขาดให้กับคนที่กำลังคุยคุยอยู่ว่าเราคุยกันในสถานะอะไรอยู่ ถ้าวันนี้เรากำลังคุยในสถานะเพื่อน พี่น้องหรือที่ปรึกษาในเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้วางตัวเองถูก ไม่ต้องการที่จะมาคุยกันแบบรู้สึกดี แต่ไม่รู้ว่าคุณจะเลือกอะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ย คุณเริ่มต้องการที่จะเลือกอะไรให้มันชัดเจนแล้วมันไม่เสียเปรียบมากกว่านี้ มันไม่ต้องมารู้สึกอยู่ฝ่ายเดียวอยู่แบบนี้แล้วเนาะ สำหรับชาวราศีกัน เออ ช่วงนี้ก็อดทนกันนิดนึงนะคะ อาจจะมีหลายๆเรื่องหลายๆราวนะมันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาสำหรับการดำเนินชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ ต่างคนก็อาจจะยังมีครอบครัวต่างๆมา อาจจะมีปัญหาในเรื่องราวเก่าๆ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการจูนหากันสักนิดนึงนะ ใครที่ยอมได้ก็ต้องยอม ใครที่พอที่จะเข้าใจได้ก็ต้องพอที่จะเข้าใจนะคะ การคุยกันมาในระยะหนึ่งมันมีอะไรที่เราสองคนรู้ใจกันดีพออยู่แล้วนะ ลองกลับไปนั่งจด ลองกลับไปนั่งทบทวนดูดีๆว่าเราจะไปต่อหรือว่าเราจะพอแค่นี้นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อื สำหรับวันนี้ไฮก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้เนาะอย่างที่บอกไปนะคะเป็นการทำนายโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยถ้าใครชอบในการทำนายของไฮนะคะรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันเนาะหรือถ้าใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างนะคะ ไลน์ Facebook Instagram ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะค่อนข้างชัดเจนละเอียดและแม่นยำมากกว่านะคะสำหรับวันนี้ให้ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ